กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Wright Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตคำพูดเปลี่ยนความคิดความคิดเปลี่ยนคนคนเปลี่ยนโลกนั่นเองครับ กับผมอาจารย์คริสคริสโตเฟอร์ไรท์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำคำหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคำว่า self confidence ก็คือความมั่นใจในตัวเองครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนนั้นมักจะขาดหรืออาจจะมีน้อยนะฮะในโลกสมัยนี้ก็เลยทำให้หลายๆ คนนั้นเกิดภาวะที่ไม่จำเป็น นั่นก็คือคำว่า stress ก็คืออาจจะเครียดไปหน่อย อาจจะ depressed ก็คืออาจจะซึมเศร้าไปนิด แล้วก็แน่นอนครับ บางคนก็อาจจะ suppress ก็คือต้องเก็บกดทุกอย่างอยู่ในใจของตัวเองคำว่า self confidence เนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำพ่วงของมันด้วยนะครับ นั่นก็คือคำว่า self esteem self esteem ก็จะแปลว่าอะไรครับ ก็คือความภูมิใจในตัวเอง หรือการรู้สึกดีกับตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองมีและสิ่งที่ตัวเองเป็น self confidence กับ self esteem เป็นสองสิ่งสำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณว่ามันจะไปในทางที่ดีขึ้นหรือทางที่แย่ลง และสิ่งพวกนี้ล้วนแต่อยู่ข้างใน ไม่ได้อยู่จากปัจจัยภายนอก self confidence นะครับที่จริงแล้วเป็นความพอดีเป็นความสมดุลระหว่างสองคำครับคำที่ไม่พอดีอันที่หนึ่งก็คือ unconfident unconfident นั่นก็คือการไม่มั่นใจในตัวเอง หรือมีความมั่นใจที่ต่ำจนเกินไป พอเราไม่มีความมั่นใจหรือมีความมั่นใจที่ต่ำเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็มักจะทำให้เรานั้นมีความคิดที่ไม่ค่อยดี ความรู้สึกที่ไม่ค่อยดี พอเราคิดไม่ค่อยดี เรารู้สึกไม่ค่อยดี เราเชื่ออะไรที่ไม่ค่อยดี เราก็จะเริ่มพูดอะไรไม่ค่อยดี หรือทำอะไรไม่ค่อยดี หรืออาจจะไม่พูดอะไรหรือไม่ทำอะไรเลย ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าก็ดีกว่าคิดไม่ดีหรือทำไม่ดีนะคะ แต่บางครั้งการที่เรานั้นไม่พูดอะไรเลย หรือไม่ทำอะไรเลย มันก็อาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตนะครับ เพราะว่าเรานั้นตัดโอกาสและเสียเวลาที่เรานั้นอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปทำสิ่งที่ดี และพูดดีเพื่อสร้างอะไรดีๆให้กับตัวเองและกับโลกต่อไป ในทางกลับกันครับความสมดุลที่ไม่สมดุลของคำว่า self confidence นั่นก็คือคำว่า over confident นั่นเองครับ ถ้าวันนี้นะครับเราอยากจะพูดนะฮะว่าเมื่อกี้เราพูดถึง unconfident ก็คือความไม่มั่นใจ อันนั้นก็จะทำให้เรานั้นเกิดเป็นคนที่ passive สักนิดหนึ่งครับ passive ก็จะเป็นคนเงียบเฉย แล้วจะดูนิ่ง ๆ และบางครั้งอาจจะเป็นคนที่ submissive ก็คือจะเป็นคนที่ยอมคนหรือยอมให้สิ่งไม่ดีนั้นมารุมเร้าหรือมากดดันเรามากจนเกินไป แต่ทางกลับกันครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือคำว่า overconfident overconfident ก็จะเป็นความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ ผมมักจะพูดเสมอนะครับว่าพวกที่เป็น passive หรือพวก unconfident หลายๆครั้งเป็นคนที่มีความรู้ความคิด และมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวเยอะนะครับ แต่หลายๆ ครั้งจะเป็นพวก know but don't show ก็คืออะไรฮะ คือเป็นพวกรู้นะ หรือรักนะ แต่ไม่แสดงออก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือพวก aggressive ก็มักจะเป็นพวก show but don't know ก็จะเป็น พวกที่ชอบพูดชอบแสดงออกและมักจะพูดแรงร้ายหรืออาจจะแรดได้เลยเนี่ยนะครับ ออกไปทางก้าวร้าว เน้น results ก็คือผลลัพธ์แต่ไม่แคร์ relationships ความสัมพันธ์กับคนอื่น ในขณะที่คนที่เป็นพวก unconfident หรือ passive อาจจะเน้น relationships แต่ไม่เน้น results หรือบางครั้งผมเห็นเลยนะครับ คือไม่ได้ทั้ง relationship และไม่ได้ทั้ง result ในขณะที่พวก aggressive ก็พอพูดแรงพูดจาที่มันนะก็คือแบบนะรุนแรงร้ายร้ายเกินไป คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยนะฮะ ก็หลาย ๆ ครั้งคิดว่าตัวเองจะได้ result แต่ไม่ care relationship นะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทั้ง relationship และไม่ได้ทั้ง result ไม่ได้ทั้งความสัมพันธ์ที่ดี และความสำเร็จที่สมควรจะได้รับ ดังนั้นวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะครับคือถ้าคุณนั้นอยากจะมีชีวิตที่ดี ผมพูดเสมอนะว่าความสุขก็คือ happiness ความสำเร็จก็คือ success ความสงบก็คือ peace และความสวยงามก็คือ beauty ล้วนแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของสอที่ ห้า ก็คือคำว่าสมดุลก็คือ balance หรือ balance ถ้าเป็นสำเนียงไทย และคำนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึงระดับของความมั่นใจเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาพูดถึงคำว่า self confidence แล้วก็พ่วงไปถึงคำว่า self esteem ที่ได้พูดกันไปแล้ว self confidence ก็คือความมั่นใจในตัวเองนั่นเองครับ หลายๆท่านคงจะเห็นนะครับ ถ้าไม่ได้ดูผมมานาน คงจะแปลกหน้าแปลกตากันไปว่า เอ้ย อาจารย์คริสมีผมเหรอวะนะฮะใส่วิกหรือเปล่า เดี๋ยวมาตีเลยนั่นนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นวิกนะครับ อันนี้เป็นผมของแท้นั่นเองนะฮะนี่ฮะดูจะดึงเข้ามาเนี่ยเนี่ยนะฮะมันมาติดอยู่นั่นนะฮะมันไม่ได้ทากาวตาช้างนะครับ นี่เป็นผมของแท้นั่นเองนะครับ ตั้งแต่ผมไปปลูกผมเนี่ยตั้งแต่ข้าพเจ้าไปปลูกผมที่ บี เอช ซี Bangkok Hair Clinic ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้หรือไปดูที่ Facebook ของเขาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาก็สามารถทำให้ผมนั้นกลับมามีผมได้หลังจาก ยี่สิบ ปีบางบางทีผมจะบอกครับนี่เหมือนที่ตอนที่ผมเขียนหนังสือ สอง เล่มนี้นะฮะนี่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะเว้ยนั่นนะครับ หลายคนชอบมาแซวมาอำนี่น้องชายหรือนี่ใครเนี่ยเขาเองกูเองนั่นนะฮะหนังสือขายดีของผมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ขายได้นะครับพิมพ์ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งก็เบาๆก็แสนเล่มเนี่ยนะครับ หลายคนก็จะถามผมนะครับว่าเฮ้ยพี่คริสถามหน่อยว่า พอมีผมเนี่ยถามจริงรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไหม หลายคนก็จะมีการไม่ถามนะครับ ก็มาพูดเลย เอ้ย มีผมเนี่ยจะต้องมั่นใจมากขึ้นแน่ๆเลยเนาะ ตอนที่ไม่มีผมเนี่ยคงจะต้องรู้สึกเป็นปมใช่ไหม แฮ่แฮ่กูไปไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ลงทุนเนี่ยนะครับ โกนหัวกระบาลมาถ่ายคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับ ผมให้ดีๆนะ อ้าวยังยังอีกยังไม่ตัดกันอีก นี่พ่อจะหล่อกี่โมงเนี่ยฮะ โอเค thank you นะครับ แหมตัดตั้งนานน่าจะหล่อ ล้อเล่นครับล้อเล่นก็คือที่จริงแล้วเนี่ยผมมันยาวก็เลยอยากจะตัดผมแล้วก็ไหนๆก็จะตัดผมแล้วก็อ่ะถ้างั้นก็ skinhead เนี่ยนะครับให้มันเป็นเหมือนกับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากันเลยทีเดียวอ้าวแล้วคุณคริสครับไม่ไม่กลัวมันจะแบบไม่มั่นใจเหรอครับ ไม่กลัวครับ เพราะผมเนี่ยจะบอกให้ว่าตั้งแต่นะฮะสมัยก่อนนะพี่ผมเนี่ยมีหนังสือเนี่ยนะครับแล้วผมก็มีผมใช่ไหมอาจจะเห็นได้ว่าผมก็หนาเนี่ยนะครับ แล้วก็เล่มต่อไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเริ่มดูบางลงนิดนึงนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็คือนี่ฮะนี่คือหนังสือ Pocket Book ผมอีกเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือขายดีในอดีตก็มันก็เป็น skinhead ไป จะบอกให้นะครับว่าวันนี้นะฮะความมั่นใจนะครับหรือ self confidence เนี่ยคนก็จะชอบถามนะครับว่าถ้าหัวมันโล้นหัวมันล้านเนี่ยมันจะขาดความมั่นใจหรือลดความมั่นใจหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่าไม่เลยนะครับ ไม่ว่าผมจะมีผมเหมือนเมื่อกี้ หรือจะเป็น skinhead หัวโล้นแบบนี้นะครับ ยังไงผมก็มั่นใจผมก็คือคริสคนเดิมข้างในเนี่ยนะครับคือเหมือนเดิมเป๊ะๆปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปจะดีหรือร้ายจะแปลกจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่ได้คาดหวังเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสำหรับผมและสำหรับคนที่เขามีความสุขและความสำเร็จอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับเขาจะไม่สนใจปัจจัยภายนอกเท่ากับปัจจัยภายใน ดังนั้นความมั่นใจไม่ควรจะอยู่ที่ภายนอกก็คือต้องมีผมก่อน ต้องหน้าต้องสวยก่อน หุ่นต้องดีก่อน ต้องรวยก่อน ต้องมีเหมือนชาวบ้านเขาก่อน ต้องให้คนอื่นเข้ามาพูดอะไรดีๆ ต้องให้เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเราถึงจะมั่นใจ เราต้องมั่นใจจากข้างในนั่นเองครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มั่นหัวนะ แต่มันคือมั่นใจ self confidence comes from inside นั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้นะฮะอยากจะบอกนะครับว่าผมก็เลยอยากจะแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับที่ทำให้ผมมีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีผมยาว จะไว้ผมหรือไม่ไว้ผมนะฮะมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน ดังนั้นเรามาลองดูดีกว่านะครับ เทคนิคที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ be happy with who you are, focus on what is good and what you have นั่นเองนะครับจงมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งดีๆ ที่เรายังมีอยู่นั่นเองครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเขาเรียกว่า focus on yourself, focus on the good things, focus on what you have ให้ดูสิ่งที่ดีและสิ่งที่เรามี ผมก็ยังต้องดีใจนะฮะว่าผมก็ยังมีหน้าตายังมีหัวสมอง ตอนที่ผมไปทำรายการ Chris Delivery ใหม่ๆ ผมบอกเลยครับว่าก่อนที่ผมจะทำนะ ผมก็โดนนะครับ คนนั้นนะฮะเขาเรียกว่า ก็นะมีการไม่เชื่อมือแล้วก็มีการด่ากันทั้งแบบต่อหน้าแล้วก็ลับหลังกันเยอะว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันหล่อก็ไม่หล่อเก่งก็ไม่ได้เก่งอะไร ไม่ได้เป็นคนดังมาจากไหน แถมไม่เคยทำรายการทีวีมาก่อน มันจะมาทำรายการทีวีได้ยังไง โอ้เนี่ยนะครับนี่ยังไม่พอนะฮะผมก็น้ำตาจะไหลหลายรอบ พอออกรายการ Chris Delivery ในปีแรกนะครับ โอ้โห ก็มีแต่คนนะฮะก็มีคนชมเยอะ แต่ก็มีพวกนะครับก็คือพวกปากสุนัขเนี่ยนะฮะหรือว่ามือสุนัขเนี่ยก็เยอะก็มาเขียนด่าผมเยอะเหมือนกันนะครับว่าน่าเกลียดขี้เหร่ หัวก็ล้านหล่อก็ไม่หล่อนะครับ หน้าตาก็ไม่ดี เก่งก็ไม่เก่ง เป็นใครมาจากไหนมาทำรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไปดูอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่สักพักหนึ่งนะครับ เราก็คิดในใจถ้าผมจะต้องมานั่งฟังสิ่งพวกนี้หรืออ่านสิ่งพวกนี้ไปเนี่ยนะครับ ผมคงจะต้องเสียความมั่นใจ และถ้าผมลดความมั่นใจและเสียความมั่นใจ พลังของผมก็จะตก แล้วผมก็จะไม่สามารถทำรายการต่อได้ ผมก็เลยหันไปดูสิ่งที่ดีสิ่งที่มีก็คือคนที่เขาชมผม คนที่เขารักผม คนที่เขามีความสุขกับรายการที่ผมทำดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่า focus on who you are นะฮะ and what is good and what you have จงดูเนี่ยนะครับ ให้ดูสิ่งที่เราเป็นตัวตนที่ดีของเรา เรามีอะไรเรามีอะไรดี แล้วนะโฟกัสในสิ่งพวกนั้นผมโฟกัสนะครับ ถึงตอนนั้นผมจะไม่มีผมยังไม่มีชื่อเสียง แต่ผมก็คิดในใจว่าผมมีสมอง ผมมีหัวใจ ผมมีฝีมือ ผมมีคำพูดคำสอน ผมมีเรื่องราวดีๆ Chris Delivery ผมทำมา แปดเก้า ปีเนี่ยนะครับ หนังสือ Pocket Book พวกนี้ผมก็เขียนมาเยอะ ผมคิดในใจว่าผมจะทำดีต่อไปด้วยความมั่นใจนั่นเองครับ เรื่องที่สองเนี่ยนะครับที่ทำให้ผมนั้นมั่นใจและทำให้หลาย ๆ คนนั้นมั่นใจไม่ว่าตัวเขาจะเป็นอย่างไร หรือเรื่องภายนอกหรือชีวิตข้างนอกจะเป็นอย่างไร Focus on what good things you can do and say every day นั่นเองครับ ให้เน้นดูสิ่งดีๆ ที่เราสามารถทำและสามารถพูด และสามารถคิดและสามารถรู้สึกได้ และรวมถึงสิ่งที่เราสามารถไปเรียนรู้ หรือคนดีๆ ที่เราจะไปพูดคุยนั่นนะครับ ดังนั้นผมบอกแล้วนะครับว่าตลอดมานะครับ ผมพูดเลยว่าวันนี้ไม่ว่าผมจะไม่มีผม หรือผมจะมีผม ผมจะนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ความมั่นใจอยู่จากข้างใน ผมจะโฟกัสนะครับว่าเราจะทำอะไรดีๆ พูดอะไรดีๆ รู้สึกอะไรดีๆ คิดอะไรดีๆ จะเรียนรู้อะไรดีๆ จะส่งอะไรดีๆ ให้กับโลก และเราจะรับอะไรดีๆ จากโลกเข้ามาสู่ตัวเรา ดังนั้นวันนี้อยากจะบอกนะครับว่าความมั่นใจไม่ได้อยู่ที่นะฮะข้างนอก แต่อยู่ที่ข้างใน ดังนั้นจงพูดอะไรดีๆ ทำอะไรดีๆ หาอะไรดีๆ มาใส่ตัวเรา เรียนอะไรดีๆนั่นนะครับ คบคนดีๆ ไปในที่ดีๆ หาสิ่งดีๆทำแล้วเดี๋ยวความมั่นใจมันก็จะมา อันดับที่สามเนี่ยนะครับก็คืออย่าฟังและอย่าไปสนใจหรืออย่าไปรับนะฮะเรื่องราวไม่ดีหรือพลังไม่ดีมาใส่ตัวเองนั่นเองครับ ผมจะเป็นแบบนี้ประจำนะครับ คือเวลาใครมาล้อผมเรื่องของผม สมมติเอาเรื่องของผมแล้วกันนะ เพราะว่าคนถามเยอะว่ามีผมแล้วมั่นใจมากขึ้นไหม หรือเวลาหัวล้านหัวโล้นเนี่ยขาดความมั่นใจไหม แล้วผมก็ได้ยินผู้ชายหลายๆ คนบอกว่าเวลาผมไม่มีผมเนี่ยผมจะเสียความมั่นใจไม่กล้าออกไปไหน แต่พอผมไปทำผมมาแล้ว ผมมีความมั่นใจรู้สึกดีแล้วก็กล้าออกไปข้างนอก ผมก็โอเค ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องพึ่งพากับปัจจัยภายนอก แล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่มีหรือวันหนึ่งมันไม่มาแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับอันนั้นเห็นไหมฮะคุณอย่าไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีหรือคนที่เขาไม่ดี ที่เขาจะมาพูดอะไรกับเราสิครับเห็นไหมผมเนี่ยนะครับจะบอกเลยว่าเวลามีคนมาเขียนด่าผมเนี่ยนะครับเรื่องของเอ่อผมหัวล้านอะไรเงี้ยหรือมีคนมาแซวมาล้ออย่างเช่นนะครับผมพูดเลยว่าพิธีกรคู่ของผมอาตุ๋ยอาไก่สมัยที่เราทำรายการเนี่ยนะครับมุกอันดับหนึ่งที่เขาจะชอบแซวหรือชอบล้อก็คือเขาก็จะมาอำเรื่องของการเป็นคนหัวโล้นของผมในยุคนั้นเราก็ขำๆกันไปไม่ซีเรียสมีคนก็จะชอบมาแซวเมื่อไหร่จะไปถ่ายหนังพระล่ะ <laughs> ผมก็ได้ไปถ่ายหนังพระหลายเรื่องมากๆละครพระนะครับก็ไปถ่ายเยอะแยะมากมายดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าใครเวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยนะครับก็อย่าไปอย่าไปรับเนี่ยนะฮะแล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องตลกหรือถ้ามันเป็นเรื่องลบจริงๆก็อย่าไปสนใจผมเคยนะครับเวลาใครมาเขียนด่าหรือเขียนว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะผมก็จะโกรธเสียใจนะครับแล้วอยากจะเข้าไปโต้ตอบสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันเป็นการเสียเวลาและเสียอารมณ์แล้วเราเอาใจเนี่ยหรือจิตของเราไปผูกอะไรที่มันไม่ดีผมก็จะเป็นไงฮะก็ช่างแม่งนะฮะก็ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับแล้วก็แล้วคือถ้าบางครั้งเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ไม่ต้องไปรับแล้วสุดท้ายก็คือถ้ามีอะไรไม่ดีเข้ามาถ้าเราไม่ชอบเราก็เดินหนีออกไปก็แค่นั้นเองครับนะฮะดังนั้นอยากจะบอกครับว่าอย่ารับคำพูดหรือพลังไม่ดีและอยากจะบอกนะครับว่าถ้าคุณนั้นนะฮะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมีความมั่นใจเป็นคนคิดดีรู้สึกดีพูดดีทำดีเนี่ยนะครับไม่ว่าปัจจัยภายนอกของคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะมีมากมีน้อยคุณจะมีผมหรือไม่มีผมคุณจะสวยหรือไม่สวยคุณจะอ้วนหรือผอมเนี่ยนะฮะผมบอกเลยนะครับว่าพอคุณทำอะไรดีๆพูดอะไรดีๆเนี่ยนะครับมันจะพิสูจน์เองครับว่าใครเป็นคนดีที่น่าคบหาและใครเป็นคนไม่ดีที่ไม่น่าคุยต่อเห็นไหมฮะดังนั้นผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปสนใจครับแล้วก็สนใจคนดีๆและเรื่องราวดีๆใครที่มันพูดจาไม่ดีหรือมันไม่ได้ appreciate เราหรือมันไม่ได้ชอบเราในตัวตนของเราหรือสิ่งที่เราเป็นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไปสนใจผมรักภรรยาผมมากเพราะอะไรไหมฮะภรรยาผมเนี่ยนะครับเจอผมตอนที่ผมนั้นมีผมดกดำตอนที่ผมก็ยังผอมหล่อๆเนี่ยนะครับ <laughs> หล่อๆแล้วเปล่าไม่รู้แต่ก็เอาเป็นว่าตอนที่ยังผอมยังหนุ่มแล้วยังมีผมเต็มกระบาลเนี่ยแต่พอผมผมร่วงแล้วผมเริ่มจะหน้าเหี่ยวหน้าแก่นั่นนะครับเริ่มอ้วนขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าก็ยังรักเหมือนเดิมเห็นไหมฮะดังนั้นจะบอกเลยนะครับว่าคนดีๆเนี่ยเขาจะอยู่กับเราไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนดังนั้นอย่าไปสนใจเรื่องปัจจัยภายนอกเยอะอันดับที่สี่นะครับถ้าอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้นก็คืออย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เขามีมากกว่าเราหรือเขาดีกว่าเราเนี่ยนะฮะจะทำให้เรานั้นทุกข์ทันทีจงเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองครับไม่ต้องไปสนใจคนอื่นว่าเขาจะเป็นอย่างไรอย่างเช่นตอนที่ผมมาทำรายการทีวีตอนแรกเนี่ยนะครับถ้าผมจะต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับพิธีกรที่เขามีประสบการณ์เยอะหรือพิธีกรที่เขาหล่อเขามีผมดกดำเนี่ยผมคงจะต้องหมดความมั่นใจและอีกไม่นานผมก็คงจะต้องเสียเขาเรียกว่าเสียพลังพอเราเสียพลังความมั่นใจจะเกิดอะไรขึ้นครับผมคงจะเริ่มพูดอะไรที่มันพลังน้อยลงหรือแย่ลงนะครับสีหน้า เอ่อ emotion ก็คือพวกอารมณ์พลังงานต่างๆ ความคิดหรือว่าการกระทำมันคงจะเริ่มตก ผมรู้เลยนะครับว่ายิ่งผมนั้นต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นเนี่ยเพราะผมมีทุนที่น้อยกว่าคนอื่น ผมจะต้องพยายามมากขึ้น พูดให้ดียิ่งขึ้นทำให้ดียิ่งขึ้น เพื่อพิสูจน์ให้คนต่างๆเห็น และสุดท้ายผมก็อยู่ในรายการ Chris Delivery จากคนที่เป็น nobody no name มาทำรายการในคืนวันศุกร์ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ทุกวันศุกร์เนี่ยเก้าปีก็ประมาณ แปด ปีครึ่งนะเก้าปีเต็มๆอืมนะครับดังนั้นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เขามีมากกว่าแล้วเขาดีกว่าเรา เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราดี และโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถทำได้ดี และเราจะพูดอะไรดีๆ ต่อไปส่งพลังดีๆ อะไรไปให้กับโลกนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือถ้าอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้น อยากจะมี self confidence และ self esteem ทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับ mindset นั่นเองครับ mindset เราต้องดี ดังนั้นใน episode ต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่า mindset คืออะไร และเราจะ set mind ของเราให้มันดีเพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อย่างไร ไม่ว่าจะมีผมหรือไม่มีผมไม่สำคัญเลยครับสำคัญที่สุดคือ mindset เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ กับ Wright Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตคำพูดเปลี่ยนความคิด ความคิดเปลี่ยนคน คนเปลี่ยนโลกกับผมอาจารย์คริสครับ